ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เบอร์ลี่พบเชลซี นิโคลัสแจ็กสันคืนซัดลุ้นเฮ3นัดรวด ฟันธงสกอร์ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีจะได้นิโคลัสแจ็กสันกลับมาร่วมทัพหวังสอยตะข่ายคว้า3แต้มเกมบุกถิ่นเบอร์ลี่ หากดูจากสถิติพบกันก่อนหน้าเป็นฝั่งทีมเยือนที่ดีกว่าแบบขาดลอย ลุ้นระทึกได้ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคมถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 เวลา 21 นาฬิกา ปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2566 เบิร์นลี่ปะทะเชลซีถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 เวลา 21 นาฬิกาสนามเทิร์ฟมัวร์ เบอร์ลี่เปิดบ้านพบเชลซีในเกมที่กำลังมั่นใจต่างอยู่บนเส้นทางชัยชนะ แต่เช็คสถิติปรากฏว่าสิงห์บลูข่มขาดลอยชนะถึง 7 จาก 8 ทริปล่าสุดที่บุกถิ่นเทิร์ฟมัวร์ เบอร์ลี่ความพร้อมก่อนลงสนามแวงซองกอมนีตำนานแข้งแมนซิตี้ในฐานะกุนซือเดอะคลาเลตไม่มีปัญหาเพิ่มเติมนอกจากพวกที่เจ็บอยู่ก่อนอย่างไมเคิลโอบาเฟมี เนธานเรดมอนด์ ดาโกชูรินอฟ ขณะที่โยฮันเบิร์กกุดมุนสัน มาเนลเบนสัน และฮามาลเอ็ดดาวรอเช็คความฟิต แต่ปกติไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆ คาดว่าโค้ชหนุ่มชาวเบลเยียนคงไม่เปลี่ยนทีมชุดปลดล็อกชนะที่หลูตันเมื่อคืนวันอังคาร โดยยาคอบบรูนลาเซนปีกแดนิสที่ทำประตูได้ในนัดดังกล่าว หวังโอกาสออกสตาร์ทครั้งแรก แต่สุดท้ายน่าใช้3ประสานหน้าเดิมไลฟอสเดอร์ยืนหน้าเป้าพร้อมด้วยลูก้าโคเลโอโชและเซกี้อัมดูนี่ลุยด้านข้าง เชลซีฝั่งมาริโซโปเชติโน่นายใหญ่สิงโตน้ำเงินครามเผยข่าวดีเมื่อตัวเดี้ยงบางรายอย่างริสเจมเบอร์นัวบาเดชิวและเทโวชโลบากลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วเช่นเดียวกับคานี่ชุกบูเมกากองกลางดาวรุ่งใกล้ฟิตเหลือเพียงเบนชิเวลเวสลีย์โฟฟาน่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนและโรเมโอลาเวียที่ยังไม่หายอย่างไรก็ดีกัปตันเจมยังลงไม่ได้ต่อให้ฟิตเนื่องด้วยติดโทษแบน1นัดข้อหาวิจารณ์ผู้ตัดสินไหนจะมาโลกุสโตแบ็คขวาอีกรายพักแข้งนัดสุดท้ายจึงน่าจะยึดแบ็คโฟชุดที่เก็บคลีนชีตบุกชนะฟูแลมขยับมาแดนบนได้นิโคลัสแจ็กสันพ้นโทษกาก1แมตช์คืนหน้าเป้าด้านข้างรอเช็คฟิตมิคาโลโมริกที่เพิ่งปลดล็อกประตูแรกเมื่อวันจันทร์โดยมีราฮิมสเตอร์ลิงและโคพาเมอร์พร้อมสตาร์ททั้งคู่แต่ในรายมอยเซสไกเซโร่แข้งใหม่ค่าตัวแพงน่าจะฟิตพร้อมคุมกลางร่วมกับเอนโซ เฟร์นันเดสและคอนเนอร์กาลาเกอร์ นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามเบอร์ลี่ 4-3-3 เจมส์ทัฟฟอร์ด คอนเนอร์โรเบิร์ต อามีนอัลดาคิว ยอร์ดานไบเยอร์ ชาลีเทเลอร์ ซานเดอร์เบิร์ก จอร์จคัลเลน จอร์จบราวน์ฮิล ลูก้าโคเลโอโช ไลฟอสเตอร์ เซกี้อัมดูนี เชลซี 4-3-3 โรเบิร์ต ซานเชส อักเซล ดีซาซี เตียโก ซินวา ลีวาย โควิล มาร์ค กูกูเรยา มอยเซส ไกเซโด เอนโซ เฟร์นันเดส คอนเนอร์ กาลาเกอร์ โค พาเมอร์ นิโคลัส แจ็กสัน ราฮิม สเตอร์ลิง ความน่าจะเป็นของเกม เบอร์ลี่น่าจะได้ความมั่นใจเยอะหลังเพิ่งชนะนัดแรกของซีซั่น แต่เชลซีก็กำลังมาดี เริ่มค้นพบทีมที่ลงตัวโดยเฉพาะแนวรับไม่เสียประตูมา 2 นัดติดต่อกัน เดิมก็ไม่ได้เล่นแย่อะไร ถ้าเจาะประตูได้ก็น่าการันตีมี 3 แต้ม ผลการแข่งขันที่คาดเบอร์ลี่แพ้เชลซี 0-1 หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ